นิทานชาดกเรื่อง หมอผู้โชคร้าย ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเทวทัตผู้ไม่อาจทำความสะดุ้งกลัวแก่พระองค์ได้ จึงตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกชายพ่อค้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นเด็กมีอายุได้ 7 ถึง 8 ขวบ วันหนึ่งขณะกำลังเล่นอยู่ใต้ต้นไทรหน้าบ้านกับเพื่อนวัยเดียวกันนั้นเอง มีหมอร่างกายพิการคนหนึ่ง ไม่ได้ทำงานอะไรจึงเดินออกจากบ้าน มาพบเด็กกำลังเล่นอยู่ เหลือบไปเห็นงูตัวหนึ่งโผล่หัวออกมาจากพงไม้ คิดวางแผนไว้ในใจว่า เราเดือดร้อนเงินไม่มีใครว่าจ้าง เราน่าจะล่อเด็กพวกนี้ให้งูกัด แล้วเราจะได้รักษามีเงินใช้ คิดได้แล้วก็เรียกเด็กลูกชายพ่อค้ามาหา แล้วพูดว่า หลานชาย เจ้าอยากได้นกสาลิกาไหม นั้นไงบนต้นไม้นั้นมันอยู่ในพงนั่นเอง ลูกชายพ่อค้าไม่รู้ว่ามันเป็นงู จึงปีนต้นไม้ขึ้นไปจับถูกคองู พอรู้ว่ามันเป็นงูเห่าเท่านั้นก็รีบเหวี่ยงทิ้งไป บังเอิญว่างูนั้นถูกเหวี่ยงไปทางหมอร่างกายพิการคนนั้นพอดี ด้วยความตกใจงูจึงรัดคอและก็กัดไปหลายที พิษงูทำให้หมอนั้นล้มลงเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถเยียวยาได้ทัน เสร็จแล้วงูก็เลื้อยเข้าป่า ชาวบ้านต่างพากันมุงดูร่างกายของหมอที่นอนตายอย่างน่าสมเพช พระพุทธองค์เมื่อตรัสอดีตนิทานจบแล้วจึงตรัสว่า ผู้ใดประทุษร้ายคนไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ผู้ไม่มีความผิด บาปย่อมกลับมาถึงคนพาลนั้นเอง เหมือนละอองฝุ่นที่บุคคลซัดไปทวนลม ย่อมกลับมากระทบเขาเอง ฉะนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว อย่าคิดทำลายคนอื่น เพราะตนเองนั้นแหละจะเดือดร้อนเอง